สวัสดีครับ ก็ พบกับผมเอกสุพิชัยบ้านแพ้วนะครับ ก็วันนี้มา <laughs> ได้เลิกนะฮะ แต่งต้นมะม่วงนะครับ โอ้ย แต่งเสร็จแล้วนะครับ เพิ่งจะกล้ามาดู <laughs> ครับ ก็ แต่งต้นมะม่วงของสวนพิชัยรอบนี้ก็จะเป็นการแต่งแบบ ค่อนข้างหนักนิดนึง เพราะว่าเราไม่ได้แต่งหนักมา นานพอสมควรแล้วนะครับ ก็ เดี๋ยวยกตัวอย่างต้นที่ แต่งหนักๆให้ <laughs> ต้นแต่งหนักนะครับ ก็ นี่ก็ถือว่าแต่งไม่หนักเลยนะครับ กิ่งไหนที่มันเสียอะไรเงี้ยเราก็แต่งไปเลยนะครับ อันนี้ก็แต่งหนักจริงนะครับ ต้นนี้จะเป็นพันธุ์ ที่ลูกไม่ ใหญ่นะครับ ก็คือตัดแต่งทรงพุ่มยังไงก็ลูกไม่ใหญ่ ก็ ตัดทิ้งแล้วเดี๋ยวติดตาใหม่ อันนี้จะเป็น กิ่งที่ไว้ติดตานะ อันนี้ก็แต่งหนักเหมือนกันนะครับ ต้นนี้ลูกใหญ่ แต่เพราะอะไรถึงแต่งก็เพราะว่ามันสูงเกินไปนะครับ สูงมากนะครับ จะแพทเทิร์นการแต่งเนี่ยมัน ไม่ตายตัวนะครับ เพราะว่า รอบนี้พ่อผม ได้ทำการชี้เป้าให้ คนตัดนะครับ ก็เลย มี ทรงพุ่มที่หลากหลายนะครับ แต่มันก็ดีอะครับ เพราะว่า ก็ มันโล่งดีนะครับ <laughs> ก็ข้อดีของการตัดแต่งกิ่ง ก็มีหลากหลายนะครับ ก็อย่างแรกก็พวก ลดการใช้ปุ๋ยเนื่องจากทรงพุ่มมันไม่ใหญ่แล้วอ่ะการใส่ปุ๋ยหรือการให้ปุ๋ยเนี่ยเราก็น้อยลงครับ ลดสารเคมีที่ต้องใช้นะครับ เราก็จะฉีดได้ไวขึ้น ปกติเนี่ยจะเป็น ฉีดแบบมือนะครับ ถ้ารอบถนนเนี่ยฉีดมือเนี่ย ถ้าพุ่มมันแน่นแล้วก็ต้อง คว้านหน่อยอะแต่ พอพุ่มมันโป่งแล้วเนี่ย การที่เราจะฉีดเนี่ยมันฉีดได้ พุ่มมันน้อยอ่ะ <laughs> เราก็ฉีดได้ไวขึ้นนะครับ มันก็เป็นปกตินะครับ อันนี้ก็ หนักเหมือนกันนะครับ ปกติพุ่มเนี่ยต้นเนี่ยจะเป็นออกร่องกะทินะ หอมกะทิ แต่แต่งหนักไปเพราะว่า หลังๆพุ่มมันสูงเกินไปแล้ว เรา ข้อดีอย่างก็คือการ ที่เราได้ลดการ ขึ้นปีนขึ้นต้นนะครับ <laughs> อันตรายหลักๆเลยของสวนมะม่วงนะครับ มะม่วงของ ที่บ้านก็มะม่วงอกร่อง นะครับ ทรงพุ่มส่วนใหญ่อะมันจะสูง สูงเกินไปนะครับทำให้เวลาเรา ขึ้นไปสอยหรือว่าขึ้นไป ทำอะไรเงี้ยมัน ตกมานะครับแล้วก็มีโอกาสบาดเจ็บหรือว่าสูญเสียชีวิตนะครับ ก็เป็นข้อดีนะครับ เนี่ย แล้วก็อย่างของที่สวนเนี่ยมันเป็นระยะที่ระยะการปลูกเนี่ยค่อนข้างชิด ทำให้เวลาพุ่มมันใหญ่มากแล้วมันจะทำให้มันสานกัน พอสานกันเนี่ยมันจะเป็นแหล่งสะสมของพวกแมลงนะครับ การตัดแต่งก็จะช่วยให้ ลดประชากรของแมลงด้วย ที่จะอาศัยนะครับ ก็รอบนี้ก็แต่งหนักจริงนะครับ <laughs> ถ้าใครเคยมาสวนเนี่ย ใครเคยมาที่สวนนะครับก็จะเห็นว่ามันร่มรื่นนะครับตอนนี้ไม่ร่มแล้วนะฮะ ร้อนนะครับ โอ้ร้อนจริง <laughs> หลบแดดกัน ก็อย่างข้อเสีย ของการตัดแต่งก็มีนะครับไม่ใช่ว่าไม่มี ข้อเสียของการตัดแต่งมัน ก็ อาจจะถ้าต้นไหนที่เราแต่งหนักๆมากๆเนี่ยอาจจะทำให้ ช่วงที่เราทำนอกฤดูเนี่ยมันไม่ออกนะครับหรือว่าจะออกเป็นใบแทนเพราะว่าการแต่งหนักเนี่ย มันจะทำให้ใบเนี่ยมันทะลุทะลุทะลุมา อย่างเดียวเลยนะครับ <laughs> เวลาแต่งเราอย่ามาดูนะ บางทีเราตัด กิ่งที่ มันเป็นแบบกระโดงอะตั้งแต่อายุแก่ๆเลย เราก็แต่งไป ตัดนี่ก็จะเป็นการให้คนที่ตัดไม้เอาไม้ไป ใช้ครับ มานะครับอันนี้ก็ไม่มีค่าใช้จ่ายอะไรนะ เขาก็ตัดให้นะครับนี่เรียกใช้ประจำนะครับ ทำดีอยู่ครับเก็บเรียบร้อย แล้วก็ ข้อเสียอีกอย่างก็ จริงๆข้อเสียไม่ค่อยมีหรอกเพราะว่า ข้อเสียอย่างเดียวก็คือทำนอกฤดูไม่ได้ <laughs> นะครับเพราะเราแต่งช่วง ที่ ใกล้จะทำนอกฤดูแล้วมันก็จะเป็นการ บ้าใบแทนนะครับใบมันก็จะ ผุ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 เลย แต่ก็ ดีข้อดีเยอะกว่าข้อเสียครับก็ ทำได้ครับก็ประมาณนี้ครับสวัสดีครับ ลืมบอกข้อดีข้อหนึ่งครับก็ เรื่องคุณภาพผลผลิตนะครับก็เวลาเรา ตัดแต่งเนี้ย มันไม่ อาหารมันไม่ต้องเป็นต้องไปเลี้ยงกิ่งสูงๆใช่ไหม พอเวลา ทำลูกออกมาเนี่ย คือปริมาณผลผลิตมันอาจจะได้น้อยก็จริงแต่คุณภาพผลผลิตมันก็จะ ดี ดีกว่าการที่กิ่งมัน เยอะๆแล้วทำให้ คุณภาพมันด้อยลงมานะครับ การทำ คุณภาพผลผลิตออกมาเนี่ยก็ช่วย ทำให้ราคาผลผลิตเราสูงขึ้นได้นะครับ ประมาณนี้ครับ เจอพ่อสวนก็เหนื่อยเหมือนกันนะ